สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สัวัสดีคร
บโอ้โห
พวกเราสวัสดีค่ะพี่
ับ
สวัสดีครับผม
เจเจมส์ฮะ
พี่เจวันนี้มาหน้าม้าเลยอ่ะน่ารักมาก
เจ เจมส์อยู่ในชุดนอนใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือชุดอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดนอนครับ
เออนะคะเดี๋ยวถามถามพี่เจมส์ก่อนวันนี้วัน
มาทรงแบบครับผม
ใช่
น่ารักน่ารักน่ารัก
วันนี้วันงานวันเด็ก
อย่าตื่นเต้นสิคุยกับผู้ชายเราอย่าตื่นเต้นสิ
ต้องบอกว่า คือไม่ให้ตื่น
เออ
ใจเย็นครับ
เต้นคือจะบอกว่า
เออ
นี่เนื้อเต้นเลยนะเนี่ย
คือเรา คุณนี่มารู้ดีกว่าฉันได้ยังไง
ไม่ไม่ใช่เนื้อเต้นอย่างเดียวเนื้อยุ่ยด้วย
แป๊บนึงติดมือว่าติดมือว่าเอาติดมือด้วยเหรอ
เดี๋ยวเจมส์จีรออยู่
เดี๋ยวถามพี่เจมส์ดีกว่าวันนี้ได้มาเจอน้องๆความรู้สึกแรกคือยังไงอ่ะเด็กๆเยอะมากเลยเกือบพันคน
มาเจอน้องๆสี่คนนี่รู้สึกไงบ้างครับ
เจเจเ
ไม่ใช่
น้องในซูม
ดี๋ยวกันไม่ใช่
เอาไหม
สิคะ
อันนี้ไม่ใช่น้อง
น้องๆใน
อันนี้เป็น
น้อง
ซูม
อันนี้เป็นบรรดาผู้อาวุโสของน้องเจมส์เห็นหน้าน้องๆใน
เออ
ต้องเป็นน้องๆในซูมคือคือเมื่อกี้เนี่ยผมก็แอบเข้าไปในซูมแล้วก็นั่งแบบว่านั่งสไลด์ดูแบบ
ในซูมไหมครับ โอ้
ค่ะ
อย่างเงี้ยน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็เห็นว่าจริงๆห้องห้องอีกห้องหนึ่งอะเต็มไปแล้วแล้วผมก็แอบเข้าอีกห้องหนึ่งด้วย
นั่น
มีสองห้อง
วันนี้คน
ไง
แล้ว
เยอะมากเลย
เออนี่
ดีใจมากๆเลยครับ
เขามารอเจมส์เนี่ยแหละเลยต้องขยายห้องซูมอีกห้องนึงเลยจริงๆนี่พูด
อุ๊ย
จริงครับ
จริงๆเจแหมเจมส์รับมุกด้วยตกใจรับมุก
จริงเหรอครับ
เออ
จริงๆต้องขยายห้องซูมอีกห้องเพราะเจมส์เลยนะครับนี่เป็นไงบ้างเจมส์ช่วงนี้สบายดีนะครับ
สบายดีครับผมก็เพิ่งผ่านพ้นปีใหม่ไปแล้วก็
ครับ อ่า
อ่าอ่าก็ทำงานเรื่อยๆครับช่วง
ค่ะ
ครับ
นี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยครับ
ครับ
อ่านะคะแต่ถ้าพูดถึงวันเด็กแน่นอนย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนแต่ว่าน้องเจมส์ก็ยังหน้าเด็กอยู่
ครับ นั่น นี
นะฮะ
อยากรู้ว่าความฝันในวัยเด็กเนี่ย
่ ใช่
น้องเจมส์อยากเป็นอะไรดีกว่ามีไหมความฝันวัยเด็กของเรา
อ่า
โอ้โหความฝันวัยเด็กอะครับคือคือคือสมัยก่อนนะผมอะเป็นเด็กแบบเป็นเด็กติดเกมมากเลยนะครับแล้วก็ชอบ
มีกี่อย่าง
เออ
เล่นคอมอะไรเงี้ยแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเด็กๆเราอะสอบเข้าแบบว่าวิศวะคอมได้หรือวิทยวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ได้ก็จะแบบว่าดีมากเพราะ
โอ้โห คุณคุณ
ว่าตรงสายกับที่ชอบเล่นเกมสมัยก่อนคิดแค่นั้นเลยครับ
อ่าโอเคนึกนึกนึกว่าฝันว่าจะเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เด็กๆคือโตขึ้นแล้วก็มันมีความคิดต่อยอดได้แบบนั้นใช่ไหมครับเพราะว่าเพราะว่าชอบเล่นเกมตั้งแต่
เออ เออ
ใช่ใช่ครับ
เด็กนี่นะฮะเห็นไหมบอกแล้วว่าใครที่โดยเฉพาะน้องๆ
อืม
ใช่แล้ว
ที่ดูอยู่นะครับชอบเล่นเกมจริงๆแล้วมีทางเลือกไปต่อยอดเป็นสายอาชีพได้
นี่
มันเป็นการแบบฝึกทักษะไปใน
ด้วย
ใช
ตัวเนาะเอ่อนะคะแล้วมีเกมที่เราชอบในดวง
เพราะว่าอาชีพในอนาคต
ค่ะ
โอ้โหแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเกิดในอ่าอาชีพในอนาคตนะครับผมว่าวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะผมคิดว่าผมคิดว่าครับ
ครับ ใช่
ค่ะนะคะ
อนาคตไกลเลยด้วยทีเดียวนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วย้อนกลับไปตอนเด็กเหมือนกันนะครับถ้าพูดถึงพี่พี่พี่เจมส์จิตอนเด็กๆเนี่ยในห้องเรียนเรานึกภาพยังไม่ออกเนอะเป็นยังไงแต่ว่าอยากให้พี่เจมส์เล่าให้ฟังหน่อยว่าบรรยากาศในห้องเรียนตอนรุ่นสมัยเจมส์เป็นยังไงบ้างในตอนนั้นเอาทั้งบรรยากาศการเรียนแล้วก็เพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผม
อ่านะคะ
อุ้ย บรรยากาศการเรียนตอนเด็กๆก็เป็นห้องไม้เนี่ยแหละครับแล้วเราก็จะมาเรียน
ใช่ อยู่เป็นห้องไม้อ่
ค่ะ
ตามห้องบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็คือผมอาจจะเป็นเด็กแบบค่อนข้างอยู่กลางๆถึงหลังๆห้องหน่อยๆก็
า
อ๋อ
คือ เรียนอาจจะไม่ได้แบบว่าเก่งมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะพยายามแบบเกาะๆเพื่อนไปแล้วก็ฟังครูไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเรามีชอบเรียนวิชาไหนเป็นพิเศษไหมตอนเด็กๆที่เราชอบมากเลยวิชานี้ถึงเวลาเราตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เรียน
อ่า
ผมชอบคณิตกับฟิสิกส์มากเลยนะครับตอนเด็กๆอ่ะ
โอ้โห
แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ขอเหตุผลด้วยขอเหตุผลก่อนทำไมถึงชอบคณิตและฟิสิกส์
เออ เออเออเออ
อ่า
น้องๆหลายคนอาจจะแบบโอ้โหพี่เจมส์ขนาดนี้
ครับผม
ชอบ
วิชายากเลยนะ
เลยเหรอ ขอเหตุผลหน่อย
คือคือผมว่าเป็นคนที่แบบชอบวิชาคำนวณมากคือผมเป็นคนชอบวิชาแบบคำนวณแล้วก็
อ่า
ครับ
แบบชอบคำนวณเลขอะไรเงี้ยครับแต่ผมมีติดใจอันหนึ่งผม อาจารย์ของวิชาชีววิทยาหรือว่าอ่าวิทยาศาสตร์เนี่ยครับดุมากเลยนะครับ
ทำไมฮะ เอาหมายถึงหมายถึงจำได้
อ๋อดุมาก
อ๋อ
จับ
อ่ะอันนี้ไม่ได้ชอบแต่ว่าจำได้
<laughs> อู
ครับ
จำได้เลยนี่จำได้
เออ
เออ
ตอนนี้อาจารย์ได้ยินหมดแล้ว
แต่ว่าโตแต่ว่าโตมาก็ยังเจออาจารย์เนี้ยครับก็น่ารักเหมือนเดิม
อ่า
พี่พี่เจมส์ครับชอบ
อะไรเงี้ย
เออ
คณิตใช่ไหม
ฮะ
ตอนเด็กๆคุณครูสอนให้คิดในใจหรือนอกใจครับพี่
เออ
เอ้ย
เดี๋ยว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 
บางทีไงเฮ้ยสอนคิดเลขในใจไง
เขาไม่ให้พูดเรื่องส่วนตัว
เออ
อ๋อเขา
แล้วก็
เออ
ไม่ให้ถามเรื่องส่วนตัว
มีสอนคิดคิดให้นอกใจไหมคิดเลขนอกใจไม่มีหรอกเนาะ
เออ
อ่ะ ส่วนใหญ่จะคิดในใจคิดในใจ
เอ่อ
คิดใน
ครับเพราะ
ไม่
ใจเนาะ
ว่าครูก็ชอบบอกว่า
อ่า
ไม่พูดออกไป
ทดทดไว้ในใจก่อนเขา
ทดไว้ในใจ
อ
บอก
ก่อน อ่าชอบมากเนาะทดไว้ในใจก่อน
่า อ่า
แล้วก็หนึ่งแล้วค่อยบวกเพิ่ม
แสดงว่าเรา
นอกเรื่อง
เราชอบเรียนพวกวิชาคำนวณพวกคณิตพวกฟิสิกส์แบบนี้เวลาสอบออกมาเกรดก็ต้องแบบโอเคใช่ไหมคะก็ต้องแบบดีใช่
เออ ครับ
อือหือ
ไหมชอบ
คุณ
ค่ะ
คุณไปถามอะไรเจมส์อย่างนี้ล่ะ
ผมว่าก็ พอผ่านครับพอผ่านพอผ่าน
อ่า
แน่
กลาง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 ๆแต่ว่าไม่ได้ถึงกับดีมาก
ก็ทำได้ดีแหละทำได้ดีทำได้ดีนะครับผม
เออนะคะเก่งเก่งเก่ง
ครับผมแต่แต่ต้องถามอีกหน่อยนอกจากเล่นเกมแล้วนะครับพูดถึงกีฬาบ้างตอนเด็กๆพี่เจมส์ชอบเล่นกีฬาอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อ่า
อ่าเผื่อจะได้เป็นแบบไอดอลให้กับเด็ก
อูแต่ผมแบบ คือคือผมแปลกมากคือปกติอะครับพวกเพื่อนเพื่อนผู้ชายเนี่ยจะไปแบบเตะบงเตะบอลอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นน่ะ
ๆอ่า
เตะไม่ทันแล้วก็แบบไม่ได้เล่นกับเพื่อนตั้งแต่เด็กๆมันก็เลยแบบไม่ได้เล่นกับเขาเลยแต่ว่ามีกีฬาอันหนึ่งที่แปลกมาก
ค่ะ
คือ
คือคุณพ่อผมครับคุณพ่อผมอะเขาบังคับให้ผมไปเต้นลีลาศ
อ๋อ
คิดดูสิสมัยก่อนอะ
โอ้ โอเก๋เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณฮะคนนี้ก็สายลีลาศ
เออ เลิศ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  นี่
ไปเอาไปสอนหน่อยนะ
เต้นเต้นแล้วฉี่ราดเลยครับ
โอ้
กระดูกกระเดี่ยวระวังด้วยนะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
ทำไมฮะ
แต่ว่าคือมันแปลกมากเพราะว่าตอนตอนที่เรียนลีลาศนะครับคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอามาใช้แบบใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงหรือว่า
ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้มันยังมีคนเต้นลีลาศอีกไหมแต่ว่าตอนนั้นก็คือแค่แค่เชื่อฟัง
คุณพ่อ
คุณพ่อ
ค่ะ
แล้วก็เลยแบบไปเรียนแต่ว่าพอทำงานก็ได้มีโอกาสไปใช้บ้างได้ทำบ้างผมว่า
โห คุณถ่ายละคร
มันก็เป็นอีกอีกทักษะหนึ่งที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเราแบบใช้แบบเก็บเล็กผสมน้อยครับ
ดีดีดี
ใช
ผมว่ามันน่าจะเป็นจุดในชีวิตที่มันมาต่อกันได้
่
เออใช่เพราะว่าจริงๆก็ลีลาศก็เหมือนเป็นกีฬาอย่างหนึ่งเนาะเป็นงาน
คิดว่านะ
ใช่
อดิเรกที่เราสามารถเหมือนได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้ผ่อนคลายความรู้สึกด้วยนะคะ
นี่ก็ชอบนะแททแทท
ใช่ไหมฮะ
เออ
แททแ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 ท
แต่แต่เอ อนี่
อันนี้ไม่น่า
ไม่เข้าสักทีนะครับท่า
ของพี่เอกได้
อันนี้ไม่
นี้ตลอด
อยู่ได้อยู่
น่าใช่ลีลาศฮะ
ฮึบ
อย่าง
คุณ
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
นี้ผ่านไหมเนี่ยอย่างนี้ผ่านไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจมอวสานอาหารเช้าคุณอย่าเต้นเลยเดี๋ยวเจมอวสานอาหารเช้า
นะคะ นอกจากกีฬาที่น้องเจมบอกว่าชอบลีลาศแล้วพวกดนตรีล่ะคะเห็นบอกว่าดนตรีก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นงานอดิเรกที่เราชอบเหมือนกันเด็กๆเราชอบเล่นดนตรีมากไหมคะ
ฮะ ครับ เออ ใช่
ใช่ครับคือผมมาเล่นดนตรีกับเพื่อนตั้งแต่แบบมหนึ่งเลยนะครับ
โอ
คือตั้งแต่แบบประมาณปหกเราก็เริ่มเล่นกีตาร์กันแล้วมหนึ่งก็เริ่มแบบว่าตั้งวงกันอะไรเงี้ยครับแล้ว
้
ครับ
ก็เล่นเล่นดนตรีกันมาตั้งแต่นั้นมาจนถึงแบบจบมหกเลย
เอ๊จริงจังมาก้หกปีเลยเจมส์เล่นตำแหน่งอะไรครับในตอนนั้นเครื่องเครื่องดนตรีอะไรฮะตอนนั้น
โอ
ตอนนั้นผมเล่นเบสครับ
อ่า
โอ้
โอ
เล่นเบสแบ้บบึ
เท่เลยเป็น
ย
มบึมบึมบึม
ตัวคุมจังหวะ
เท่นะ
อย่างเท่อย่างเท่
ใช่ตัวคุมจังหวะอย่างเท่เลยเน
เออ อย่างเท่อย่างเท่เลยนะคะ
่ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ
ค่ะ
คุณน่าจะเป็นนักร้องด้วยเปล่าเพราะว่าร้องเพลงละครด้วยร้องเพลงเพราะด้วย
อุ้ยคุณร้องเพลงเพราะมากเลยนะจริง
เออตอนนั้นเป็นนักร้องด้วยเปล่า
โอ้โหยแต่ว่าสมัยนั้นนะไม่ได้ร้องเลยครับเพราะว่ามีเพื่อนที่ร้องเพราะกว่าแบบผมเยอะมากเลย <laughs> ตอนนั้น
อันนี้ถ่อมอาจจะถ่อมตัวก็ได้
แล้วก็ทุกคนก็แบบมาสลับสับเปลี่ยนกันมา
แล้ว อ่า
ๆค่ะแต่ว่าเล่นในตำแหน่งของที่เราชอบที่สุดนะคะแต่ถามน้องเจมส์ดีกว่าว่านอกจากเราเล่นเป็นเป็นเบสใช่ไหมคะ
ครับ
เรามีเครื่องดนตรีชนิดอื่นบ้างไหมที่เราเล่นในในสมัยเด็กๆอะค่ะที่เราชอบ
จริงๆก็มีกีตาร์ครับมีกีตาร์มีแบบพวกคาฮองอะไรเงี้ยครับที่มันเป็นเก้าอี้นั่งแล้วก็แบบตีกลอง
ฮะ เคาะตัวเคาะ
อ๋
อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกีตาร์เล่นแบบว่าเล่นชิลๆไปผ่อนคลายครับผ่อนคลาย
ครับ
นี่ไงความสามารถรอบด้านไง
นี่นี่แสดงว่าเป็นคนถนัดคุมจังหวะนะครับทั้งเบสแล้วก็ทั้งคาฮองนี่คือมันตัวคุมจังหวะหมดเลยเนาะใช่ไหมครับเป็นคนจังหวะดีมีคนดีเขาเรียกว่ามีคนมีจังหวะในชีวิตเหมือนคนนี้เลยฮะ
เออ นี่ไง เอ อนี่
แต่คนนี้เป็นจังหวะที่ไม่ค่อยเข้าจังหวะเท่าไหร่
นี่เข้าจังหวะเหรอ ผิดจังหวะ
ผิดผิดจังหวะตลอด
นี่คุณ ผิดจังหวะนิดนึง
มีจังหวะที่ผิดจังหวะตลอดนะฮะ
ทำไปเล่นไป
เขาเก่งมากเลยนะดนตรีก็เก่งกีฬาก็เก่งแล้วศิลปะเราชอบไหมงานศิลปะสมัยเด็กๆเออ
ทำไมฮะ ครับ นี่
หูยตอนเด็กๆอ่ะคือผมก็พยายามวาดนะครับแต่ว่าคืออย่างแบบวิชาวาดรูปอะคือไม่ได้เลยจริงๆ
เอาจริงเหรอ
แต่คือมีความคิดว่าในอายุเนี้ยว่าจะลองฝึก
ในอายุ
วิชาศิลปะอีกรอบหนึ่งดู
นี่
ไปเรียนไปเรียนเพิ่มเพ้นสี
ได้อยู่
โอ้ชอบ
น้ำอะไร
ได้อยู่
ว่าในอายุนี้
อย่างงี้ใช่ไหมอยากอยากเรียนอะไรเพ้นสีน้ำสีน้ำมันหรืออะไรยังไงครับผมเป็นแนวไหน
เออ
ใช่ก็แบบ
portrait หรือธรรมชาติ
อืมแบบแบบพวก abstract ครับแบบว่าแบบพวกสีอะคริลิกหรือว่าสีน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
abstract อ่า abstract ที่บ้านเรียกว่าดูแล้วไม่รู้เรื่องคือวาดไปตามใจฉันวาดไปตามใจฉันอย่าง
อ่าใช่ครับผม
<laughs> อ๋อ
งี้
ใช่
พี่เจมส์จะไปทางนั้นก่อนใช่ไหมแนว
เออ
ใช่จะไปทางนั้นก่อนครับเพราะว่าวาดรูปเหมือนคงจะแบบอีกไกลมากเราก็วาดรูปอะไรที่แบบดูมั่วๆไปก่อนแล้ว
นั้นก่อน <laughs> เออเออ
ไม่ไม่หรอก
แบบเราก็โอ้
เออ
มันมันมันเป็นการจินตนาการ
นี่ไงมันเป็นแบบมันเป็นจิตวิญญาณ
เอ
อ
อ่าจิตวิญญาณถูกต้
อ
่า
อง
แล้วเราก็สร้าง story ให้มันถูกไหมคะเออ
พอมีคำว่าจิตวิญญาณเท่านั้นภาพมีความหมายเลยนะครับ
ฮะ
เออ
นึกนึกไปถึงอาจารย์เฉลิมชัยเลยทีเดียว่
ใช
โอเค
เออดีงาม
นะครับผม
นะคะอ่ะเดี๋ยวถามน้องจิ๊กมีอะไรถามพี่เจมส์ไหม
ที่เดี๋ยวก่อนคนคนที่ยืนนิ่งๆแล้วไม่กล้าถามเลยคนนี้
บิดเขินอายอยู่นะ
พี่เจมส์ครับเขาเขา
เอ้า
ครับ
เราเขินเขามากเลยอ่ะ
เขินเจมส์มากๆคนนี้แฟนคลับตัวจริงเลย
ไม่เราเขิน
เออ
อุ้ย
นะฮะ
มากเลย
ขอบคุณครับ
ใช่
เรา
นี่พี่จิ๊กนวรัตน์
เจมส์กับจิ๊ก จิ๊กกับเจมส์เจมส์กับจิ๊ก
จิ๊ก เจเจมส์เคยเล่นละครกับพี่จิ๊กนวรัตน์ปะครับ
ได้ไหม ไม่ใช่สิ
เอ้ย
ไม่ใช่สิ
คนละคนกัน
อ๋อคนละจิ๊กคนละจิ๊กขอโทษขอโทษ
โอ้ยเราหายเขินเลยอ่ะ
เดี๋ยวถามพี่จิ๊กมีอะไรถามพี่เจมส์ไหม
โอเค
ไม่เมื่อกี้ตอนตอนพี่เจมส์เขาบอกว่าเขาเรียนโรงเรียนไม้เราพยายามนึกเลยนะว่าเอ้ยโรงเรียนเดียวกันเปล่านะ
อ่ะอืม
นี
คุณคุณ
่
เออ
ฮะ
คุณคุณ
อ๋อ
โรงเรียนไหน
หน้าเหรอ
ไม่ใช่
ก็มีห้องเรียนเป็นไม้โธ่สมัยก่อน
นี่เราอยากถามเขาแบบนี้ว่า
เออ
โรงเรียนอะไรอะอยากรู้อยากรู้ป่ะ
อุ๊ย อุ๊ยอยากรู้อ่ะโรงเรียนอะไรอะคะ
อ่ะ โรงเรียนอะไรครับตอนเด็กๆที่พี่เจมส์เรียน
ค่ะ
ชื่อโรงเรียน
หูยผมคือคือผมมาเป็นคนพิจิตรใช่ไหมครับผมเรียนตั้งแต่โรงเรียนราชบำรุงแล้วก็อนุบาลวชิระแล้วก็มาม
ค่ะ
สี่ถึงม หกเนี่ยที่พิจิตรพิทยาคมเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดของที่พิจิตรครับ
ครับ อ่ะอันนี้เดินพาเหรดเหรอครับเป็นโรงเรียนเป็น
อ๋อเออ
โอ้
ว่าเล่นเลยเปลี่ยนอะไรโรงเรียน
โหย พูดมาขนาดนี้
เชื่อเชื่อว่ามีน้องๆที่ที่ดูซูมอยู่อาจจะเรียนโรงเรียนเดียวกับพี่เจมมาก่อน
คือมันแบบว่าเป็นเป็นช่วงย้ายเป็นช่วงย้าย
ดีใจไง
ก็ได้อ๋อ
มีพี่เจมเป็นรุ่นพี่
พูดมาทุกโรงเรียนเลย
โอเคอ่าอ่า
ไม่ไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกับเขาเลย
เออ
สรุปสรุปคุณได้ถามคำถามยังอ่ะถาม
เหรอ
นี่กำลังจะถามไง
คำถามเร็ว เอาเร็ว
นะคะ พี่เจมส์เนี่ยเขาอ่ะชอบเรียนคณิตฟิสิกส์ใช่ไหมคะ แต่อยากรู้ว่า เอ๊ะ แล้วปัจจุบันเนี่ยมาเป็นดารานักแสดงได้ยังไงคะ
เออ
เออ อยากรู้
ใช่ใช่ใช่
พี่เจมบอกว่าต้องเล่าสักชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงนึงเลยเหรอคะพี่
มันยาว
ยังไงนะครับ
มันยาว
เจมส์
ยังไงนะครับ
มันยาวเหรอคะ
ขอโทษครับ ขอขออีกทีได้ไหมครับ
เฮ้ย
เจมส์คะ อยากรู้ว่าตอนเด็กๆอะชอบเรียนคณิตคณิตฟิสิกส์ใช่ไหมคะ แต่ทำไมตอนโตเนี่ยถึงมาเป็นดารานักแสดงได้
เออ
เออ
อ๋อ
เออ นี่เราก็อยากรู้นะ เออ
คือตอนนั้นผม ผมว่ามันเป็นความบังเอิญแหละครับคือตอนแรกอะผมไม่ได้มีไอเดียนี้เลยแล้วก็จนอ่ามีพี่ปิ๊กผู้จัดการนะครับคือเขาก็มาถึงแล้วเขาก็บอกว่าเออก็ อ่าอยากชวนลองไปทำงานดูที่กรุงเทพตอนนั้นผมก็แค่อยู่พิจิตรแล้วก็สักพักหนึ่งก็ย้ายไปที่กรุงเทพแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานร่วมกับที่ช่องสาม แล้วก็ได้เล่นเป็นอ่าซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพครับ
ค่ะ
นี่
อ
ก็เป็นซีรีส์นั้นเลยอันนั้น
นี่
แล้วก็
คืออันแรก
ืม
ดังเลยแจ้ง
ที่ที่ได้
ใช่
เรื่อง
เกิดเลย
เล่นงาน
แรก
แจ้งเกิด
ซึ่งเราก็ชอบมาก
เลย
ใช่ครับ
เลยนะเออตอน
ค่ะ
ปังปุริเย่มาก
ที่เขาเล่นใช่นะคะ
ครับ
เอาอย่างนี้
<laughs> ปังปุริเย่แล้วก็ตัสมาก
คือแบบว่า
ขอขอร้องพี่เจมส์เขาดูอยู่
อ๋อ
พี่เจมส์
สงสาร
อย่า
เขากลัว
พี่เจมส์
อย่าทำท่า
เลยอ่ะ
ตัส
มาก
ที่มัน
มาก
เลย
มันไม่เหมาะสม
ไปครับ
ไม่คือ คือไม่ต้องตกใจพิธีกรเรามีทั้งของดีและของแปลกนะคะ
โอเค
ใช่
เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
เด็กเด็กอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ส่วนนี้เป็นพิธีกรนี่เป็นพิธีกรรมนะครับ
จ้ะ
จะคอยประกบอยู่ตลอด
เดี๋ยว
เอางี้
ไม่แต่
ให้พี่เจมส์ไหนๆวันนี้มาเจอน้องๆแล้วที่ติดตามชมนะคะ
ใช่
ทั่วประเทศเลย
ใช่แล้วครับ
อยากจะให้พี่เจมส์ได้ฝากอะไรถึงน้องๆค่ะที่กำลังใช่ชมซูมผ่านซูมอยู่ในขณะนี้ผ่านทาง
ในวันเด็กหน่อย
Facebook Live อยู่ในขณะนี้ค่ะ
เชิญครับเจมส์ครับ
อืมก็เอ่อในวันเด็กปีนี้นะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับได้มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ตั้งใจเรียนนะแล้วก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราฝันอะไรไว้เนี่ยก็อย่าทิ้งความฝันนั้นนะครับค่อยๆลงมือทำไปแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตวันข้างหน้าครับเด็กๆทุกคน
โอ๊ยพูดดีมากเลย
ขอบคุณนะครับนี่คือดาราเรียกว่าเป็นไอดอลในดวงใจของเด็กๆเลยเจมส์จิรายุ
สุดยอด สุดยอดจริงๆ เย้
ขอบคุณพี่เจมส์ครับ
ครับขอบคุณเจมส์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
มีความสุข
โอ้โห
ค่
มากๆนะคร
ขอบคุณครั
ะ
บ
บขอบคุณครับ
นี่ไง น่ารักมากจริงๆนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะเก่งเหมือนอย่างพี่เจเหมือนกันทั้งกีฬาดนตรีศิลปะ
ครับ อ่าแน่นอนแน่นอน